สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กับเซลโอมนะครับคูโบต้าเอเชียบันดุงแล้วก็
แล้วก็เซลแฟมคูโบต้าบ้านดุงครับ
นี่ สำหรับวันนี้พวกเราจะมา
ดูรถ L4018 SP ครับ
นี่มือสอง
มีแต่สภาพนางฟ้าเลยครับ
สภาพนางฟ้าเลยนะครับ นี่
เดี๋ยวมาดูคันแรกกันเลยครับ นี่คันนี้เป็นรถปี 64 นะครับ ชั่วโมงใช้งานอยู่ที่ 1,221 ชั่วโมงนะครับ นี่เดี๋ยวดูชั่วโมงการทำงานนะครับ นี่โอ้โหเดี๋ยวดู โดยรอบแล้วครับ สวยๆเลยครับคันนี้
นี่รถมาจากไหน
คันนี้รถมาจากจังหวัดมุกดาหารครับ
อาหารดาวเป็นไงครับ
เดี๋ยวมาฟังเงินดาวกันนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 25,000 บาทครับ
ทางวัดเป็นไงครับ
ค่างวดก็จะมีงวดได้ 2,000 2,000 11 เดือนนะครับ พอถึงเดือนที่ 12 งวดใหญ่เราจะจ่ายอยู่ที่ 81,950 บาทครับ
ครับผม
เราก็มาดูคันที่ 2 กันเลยนะครับ นี่ตัว L4018 SP เหมือนกันสำหรับคันนี้นะครับผมเป็นรถปี 2564 811 ชั่วโมงเท่านั้นนี่
ได้ครับ โอ้โห
ดูรอบคันกันหน่อยครับ นี่ เซลแฮมครับ
คันนี้ดาวเท่าไหร่ครับเซลม
อ๋อคันนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 35,000 บาทครับผมนี่
โอ้ รถสวยๆ
รถสวยครับผม ชั่วโมงการทำงานไม่ถึง 1,000 ชั่วโมงครับผมนี่ เป็นรถมาจากกรุงเทพมหานครนี่สำหรับคันนี้
โอ้
ค่างวดของเขาก็จะมีเป็นแบบรายปีมีงวดย่อย งวดย่อยเดือนละ 2,000 11 เดือน งวดรายปีก็จะอยู่ที่ 84,500 บาทนี่
โอ้โห
ยางเขายังใหม่ๆอยู่เลยนี่สำหรับคันนี้ หรือลูกค้าจะผ่อนเป็นราย 6 เดือนก็ได้ หรือรายเดือนก็ได้เหมือนกันนี่สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเซลล์เข้ามาได้
ต่อไปเอกสารเป็นไงครับ
เอกสารก็ สำเนาทะเบียนบ้านประชาชนคนซื้อคนค้ำนะครับ
คนซื้ออายุไม่เกินเท่าไหร่ครับ
เกิน 70 ปีคนค้ำอายุไม่เกิน60 ปีนะครับ
โอเคนะครับผมคันต่อไปนะครับผมคันนี้ก็เป็นรถนะครับที่ใหม่ที่สุดคันนี้ปีรถปี
โอเค
65นะครับผมใช้งานมาก็ไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมคันนี้ก็สามารถดาวน์เริ่มต้นได้อยู่ที่ 30,000 บาทนะครับผมวันนี้ก็พวกเรา3คนนะครับผมเซลโอมเนาะเซลแฟมแล้วก็เซลภูผานะครับก็มารีวิวให้ก็จะเป็นรถนะครับผมสภาพนางฟ้าอยู่ที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับตอนนี้นะครับผมรถ L40 นะครับเราจัดโปรโมชั่นนะครับผมทั้ง3คันนี้นะครับก็เลือกที่คันสวยๆมาให้ดูนะครับผมแต่ว่าก็มีอีกนะครับผมเยอะเลยนะครับเนาะเซลแฟม
ได้ ใช่ครับแต่นี่คือคัดมาแล้วครับนี่
ครับผมก็คันนี้นะผมงวดย่อยเดือนละนะครับผม 2,000 2,000 พอถึงรอบปีนะครับผมเราจะจ่ายที่ 87,000 บาทนะครับผมก็มีอีกหลายคันให้เลือกดาวถูกกว่านี้มีไหมมีเหมือนกัน
มีครับ
นะครับผมเราก็สามารถติดต่อนะครับผม เริ่มต้นเซลแฟมเซลแฟมเบอร์ไหนครับ
ติดต่อเซลแฟมนะครับ 0610241881 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยครับผม
ครับผม แล้วก็เบอร์ภูผานะครับผมเบอร์061นะครับ0180354นะครับผมแล้วก็เบอร์เซลล์เบอร์อะไรครับ
เบอร์เซลล์โอมนะครับ
ครับผม
0988614663 ครับผมสามารถ
โอเคนะครับผมถ้าว่าถูกใจนะผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับเซลล์น้องใหม่ทั้งสองนี้ด้วยนะครับผมก็เบอร์โทรเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ด้วยเนาะนะครับผมอยู่ที่ด้านล่างนี้นะครับผมถ้าว่าสนใจนะครับผมอยากจะดูรถคันไหนก็ติดต่อพวกเรามาได้นะครับตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นนะครับผมอย่าพลาดอย่าพลาดนะครับผมตอนนี้รถสวยๆให้เลือกเยอะซะด้วย
ใช่ครับผม ครับผม ด้านล่างครับผม โอเคครับผม
ใช่ครับ
เยอะมากช่วงนี้
นะครับผมตอนนี้จัดโปร
โปรโมชั่นก็ดีด้วยครับ
นะครับผมที่สำคัญฟรีดาวก็มี
ฟรีดาวก็มีครับผมนี่
ฟรีดาวก็มีนะครับผมรุ่น L40 ก็รีบเลยนะครับถ้าลูกค้า
รีบเลยนะครับ
อยากได้สเปคแบบไหนก็ติดต่อพวกเรามานะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ใช่ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ